สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้สิพามาต้มปลาอีกแล้ว มื้อนี้พาต้มปลาอีกแล้วพี่น้อง มีอุปกรณ์มีหยังแหน่ให้เบิ่ง มื้อนี้มีปลาเนาะ มื้อนี้มีต้มปลาใส่หน่อไม้ส้มคือเก่าพี่น้อง นี่ใส่หน่อไม้ส้มปลา หน่อไม้ส้มขวด สิใส่จักสองขวดพี่น้อง หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง ใส่จักสองขวดเลย มาเบิ่งว่าต้มปลาอีหยัง เดี๋ยวพาไปดู ปลา ต้มปลานิลนะครับ ต้มปลานิล ต้มปลานิล นี่ ตอนนี้ก็มีข่าตะไคร้นะครับ พริกเรียบร้อยแล้ว ใบมะกรูดมีพร้อม หอมมีพร้อม นี่พี่น้อง หอม หอมมีพร้อม นี่ผักอีตู่ก็มีเรียบร้อย แกงหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่ง อยากกินนำกันบ่ นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เฮามาเฮ็ดต้มปูต้มปลายามค่ำแลง เฮ็ดกับข้าวน้อง เดี๋ยวสิพาไปปลาใส่หน่อไม้ดองพี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวสิไปตำแจ่วพร้อมเรียบร้อยเลย เฮ็ดแบบง่ายๆ ตำแจ่ว ตำพริกตำแจ่วใส่เรียบร้อยเลย ใส่หม้อ จุดเตา เอาละ เตาแก๊สนี่ละพี่น้อง เตาแก๊สนี่ละ ปลา ปลาตัวบักใหญ่โลกว่าพี่น้อง มีหอมมีอะไรเฮาก็เตรียมไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง ข่าเธอเฮาก็ใส่ลงไปเลย น้ำบ่ทันได้เดือดเฮาก็ใส่ข่าไปได้เลยพี่น้อง ใส่ข่าไปเลย ใส่ข่าใส่ตะไคร้ไปเลยนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดก็ใส่ไปเลย ผักพวกนี้ใส่ทีหลังเด้อ จะต้มน้ำให้เดือดก่อน พริกเราตำเรียบร้อย เดี๋ยวรอให้มันเดือดหน่อย แล้วค่อยมาดูว่าเราจะใส่อะไรลงไปอีก เดี๋ยวเราต้มน้ำให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาปลาลง เดี๋ยวค่อยเอาปลาลง น้ำกำลังสิเดือดแล้ว รอสักครู่นะครับ น้ำกำลังจะเดือด ขณะที่เฮารอน้ำเดือดน้ำใด เฮาก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เนาะพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์ไว้ มีอะไรเอ่ย เตรียมอุปกรณ์หน่อไม้ดองครับเพื่อนๆ หน่อไม้ดองใส่ต้มปลานะครับ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง เราก็จะ สูตรของผมนี่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ จะเอาหน่อไม้ดองลงก่อน แล้วปลาลงทีหลังนะครับ เอาหน่อไม้ดองลงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่เครื่องอะไรเยอะแยะ อย่าเพิ่งปรุงมากนะครับ น้ำปูน้ำปลาเกลือ อย่าเพิ่งมากนะครับ เพราะว่า <coughs> หน่อไม้ดองก็มีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ หน่อไม้ดองก็มีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้ว หน่อไม้ดองลงไป เราก็จะมาโคเลโคเลหน่อยนึง แล้วไว้รอให้หม้อเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันแตกตัวหน่อยนึง แล้วมาช้อนฟองออกนะครับ แล้วก็มาช้อนฟองออกก่อน พอมันเดือดๆ เรามาช้อนฟองออก รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าติดอกติดใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel วันนี้พามาทำกับข้าวครับ วันนี้อยู่บ้านเลิกงานมาอย่างนี้แหละครับ ชีวิตคนใช้แรงงานในกรุงเทพนะครับ บ้านเช่าข้าวซื้อ ก็อยู่กันแบบสบายๆ นะครับ ดูกินแบบง่ายๆ อันนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ น้ำก็เดือดแล้ว น้ำก็เดือดแล้วนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปนะครับ ปลาลงไปเลย ปลาตัวใหญ่มาก นี่ครับ ปลาลงไปเลย เราก็รอให้ปลาสุกหน่อยนะครับ รอให้ปลาสุกแล้วค่อยปรุงนะครับ รอให้ปลาสุกหน่อยแล้วค่อยปรุง ขออภัยนะครับ จาม เราต้มไปเรื่อยๆ นะครับ เบาไฟลงนิดหน่อยนะครับ เราก็ต้องคอยซ้อนเนี่ยฟองออกด้วยนะครับ ถ้ามีฟองก็ต้องเอาออก ต้มปลานิลใส่หน่อไม้ดองครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมประเสริฐพาเที่ยววันนี้ พามาชมมาเที่ยว เอ้ย มาชมการทำกับข้าวต้มปลา ทางการทำกับข้าวนะครับ คือการจินตนาการในการทำกับข้าวนะครับ เรานึกว่าจะทำยังไงให้มันอร่อย อร่อยของเราก็คืออร่อยของเรา คนอื่นไม่รู้ ชอบใครชอบมันด้วยจินตนาการในการทำกับข้าวกับปลานะครับ พอมันเดือด พอเราคิดว่าปลาสุกแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับ เราไม่ใส่ปลาร้านะครับ สูตรแต่ละสูตรของแต่ละคนใครชอบก็ใส่ได้นะครับปลาร้าเราก็จะใส่ผงชูลงไปนะครับ พอประมาณนะครับ พอประมาณนะครับ พอแค่ไหน แล้วแต่คนชอบนะครับใส่มากแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อ คราวนี้เราก็จะผ่อนไฟลงหน่อยนะครับ จากไฟแรงแล้วก็ผ่อนลงหน่อย เพื่อจะให้น้ำซุปน้ำแกงเขานี่นะครับ ใส่แค่นี้นะครับ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับ ใส่ผงชูรสพูดง่ายๆใส่ผงชูรสเกลืออย่าพึ่งน้ำปลาอย่าพึ่งนะครับ ชิมดูก่อน ใส่ผงชูรสแล้วก็จะชิมน้ำดูก่อนว่ามันนัวหรือยังนะครับนี่เราจะชิมดูก่อนว่ามันเผ็ดมันเค็มแค่ไหน มันเปรี้ยวหรือเปล่าแซ่บหรือยังก็จะใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อยแล้วก็จะใส่น้ำปลาไปอีกนิดหน่อยนะครับ พอได้กลิ่นน้ำปลาพอนะครับ เดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเค็มเอาออกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ชิมดูอีกครั้งหนึ่งคิดว่าอร่อยแล้วก็เติมอะไรก็ว่ากันไปเราก็จะมาใส่ผักนะครับผักที่เตรียมเอาไว้นะครับนี่ใบแมงลักนะครับใบแมงลักต้มปลาใส่หน่อไม้ดองนี่ขาดใบแมงลักไม่ได้นะครับมันไม่กลิ่นมันไม่ได้กันนะครับมันต้องมีกลิ่นใบแมงลักเราก็จะใส่ให้มันแต่ว่าผักสลบเราก็จะปิดไฟนะครับเพราะเราชิมแล้วเราคิดว่าอร่อยแล้วเอาผักสลบเราก็จะปิดไฟเลยก็เป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มปลาใส่หน่อไม้ดองอีกแล้วครับท่าน ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ